ตอนที่7เพื่อนเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกนะ ใหญ่นั่น เขาหาฉันยังไม่มีความเกรงกลัว ซึ่งเธอไม่ได้ปรารถนาที่จะครอบครองฉัน หรือทำตัวระมัดระวังกับฉันเลย ทำไมกันนะ เธอคิดอะไรอยู่กันแน่ถึงได้มาแกล้งฉัน ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอเห็นอะไรถึงได้รู้สึกสนุกที่ได้แกล้ง และเธอ รู้สึกแบบไหนถึงได้ปฏิบัติตัวกับฉันแบบนั้น คาซิออน นี่นาย ทำไงดี ฉันว่านายคิดถูก นั่นมันไม่โอเคเลยนะ ริเอ็นที่ต้องทนอยู่กับความหมกมุ่นของนายนะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ฉันรู้สึกสนใจเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ในวันนั้นที่ฉันกลับไปหอพักแล้ว ฉันก็ยังเอาแต่นึกถึงเธออยู่ตลอด ก็เพราะท่าทีที่ไม่เรียบร้อยของเธอ ที่นอนบนเก้าอี้แข็งๆ โดยที่ผ้าห่มคลุมเขาไม่หมดนั่นแหละ นั่นจึงทำให้ฉันคิดว่า ถ้าฉันแก้ไขเรื่องนั้นได้ ความรู้สึกบ้าๆนี้มันก็จะหายไปณคฤหาสน์ในเมืองหลวง ตระกูลดยุคลายเซียนทัน เวทเคลื่อนที่ระยะไกล เป็นเวทมนต์ระดับสูงที่ใช้มานานมหาศาล นักเวททั่วไปไม่สามารถใช้ได้ หรือใช้แล้วจะหมดสติหลังจากที่ใช้ทันที ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับคาซิออนที่เป็นอัจฉริยะด้านเวทมนต์ เวทมนต์นี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก ไรมันบังอาจสั่นกระดิ่งในห้องของคุณหนูคาซิออนแน่คะนะแม่ คุณหนูกำลังทำอะไรที่นี่ในเวลานี้ครับ ผมจะรีบทำความสะอาดและเปลี่ยนเครื่องนอนให้เดี๋ยวนี้แหละครับ ไปเอาผ้าห่มมาให้ผืนหนึ่งที รับทราบครับ ผมจะไปเอาผ้าห่มที่คุณหนูใช้มาให้เดี๋ยวนี้แหละครับ ฉันไม่ได้ใช้รีบๆไปเอามาก็พอครับ นี่ฉันยังไม่สามารถดูออกได้ในทันทีว่าคุณหนูต้องการอะไรอย่างนั้นหรอเนี่ย ฉันยังคงต้องฝึกอีกเยอะเลยสินะ ฉันต้องรีบไปเอาผ้าห่มที่ใครสักคนจะใช้มาให้ก่อน คุณหนูเอาผ้าห่มไปให้คนอื่นใช้อย่างนั้นหรอ คุณหนูเอาผ้าห่มไปให้คนอื่นใช้ อะ <laughs> คุณหนูกำลังหาผ้ามาห่อศพอยู่สินะเนี่ย ฉันต้องไปแจ้งท่านนายกแล้วล่ะว่าในที่สุดก็มีเหตุการณ์ที่ต้องเก็บศพเกิดขึ้นแล้วอีกครั้ง พื้นที่ต่างมิติ เป็นเวทมนต์พื้นที่ที่มีเพียงนักเวทระดับสูงเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ สามารถจัดเก็บได้ตั้งแต่วัตถุขนาดเล็ก ไปจนถึงปราสาท ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ร่าย ซึ่งสำหรับเขาที่เป็นอัจฉริยะด้านนี้ ก็ใช้เวทมนต์นั้นเป็นรถบรรทุกส่งของได้ <laughs> ถ้าเอาเจ้านี่ไปยายนั่นจะใช้ไหมนะ ยายนั่น จะมีทีท่ายังไงนะ จะชอบหรือเปล่า แต่ก็น่าจะดีกว่าการเอาเก้าอี้มาต่อกันแล้วก็นอนนั่นแหละ แถมของที่ฉันเคยใช้ก็เป็นของคุณภาพดีจากช่างฝีมือยอดเยี่ยม ยายนั่นก็น่าจะนอนสบายอยู่หรอกนะ และอีกอย่าง ยายนั่นก็ชอบนอนกลางวันในห้องชมรมอยู่แล้ว ยิ่งถ้ามีผ้าห่มไว้ใช้ด้วย ก็อาจจะนอนหลับและรับแสงแดดอุ่นๆอย่างสบายใจได้เลยล่ะ แบบนั้นยายนั่นก็อาจจะส่งยิ้มมาให้ฉันอีก นี่นายคิดอะไรของนายอยู่เนี่ยคาซิออน ฉันตั้งใจจะให้ยายนั่นชอบโซฟากับผ้าห่มไม่ใช่ตัวเองสักหน่อยยายนั่นกวนใจฉันชะมัด <laughs> ถ้ายายนั่นหลับสบายแล้วล่ะก็ ยายนั่นไม่น่าจะ รู้สึกไม่โอเคแล้วละมั้ง ถ้างั้นก็คงจะ ไม่มีอะไรมากวนใจฉันอีกแล้วล่ะ มันควรที่จะ ไม่มีอะไรมากวนใจฉันแล้วนี่นะ ทำไมถึงยัง รู้สึกเหมือนมีอะไรมากวนใจอยู่ล่ะ ทั้งหัวใจยังเต้นแรงแล้วก็จัดการกับมันไม่ได้เลย จู่ๆก็ รู้สึกวิตกกังวลแล้วก็วุ่นวายใจ ทำไมนะ ทำไมกัน ทำไม ขอร้องล่ะหยุดสักที เอ๋ ขอโทษนะฉันแกล้งนายเกินไปหน่อยอะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ฉันไม่รู้ว่านายไม่ชอบขนาดนี้ฉันขอโทษ ฉันแกล้งเล่นเฉยๆนะก็เธอแกล้งฉันทุกวันฉันก็เลยอยากจะลองแกล้งคืนบ้างเธอติดกับดักฉันจริงๆหรอเนี่ยบื้อชะมัด หา ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมถึงผลักใส่เธอไปไม่ได้สักทีนะ หอพักหญิงอะคาเดมี่ <sighs> ฝันร้ายอีกแล้ว ฉันควรพยายามปรับอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน ใครกันนะ แต่ถึงจะมีใครมาจริงๆ ก็น่าจะเป็นแค่คนส่งหนังสือพิมพ์นั่นแหละ ทำเป็นไม่อยู่ดีไหมเนี่ย ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ใคร อ๋อ คะ ฉันจะขอย้ำอีกครั้งนะ ว่าที่นี่คือหอพักหญิง หอพักหญิง อะไรเนี่ย ที่นี่คือห้องพักของฉันไม่ใช่หรอกหรอ ไม่มีทางที่ฉันจะไม่มีสติ แล้วก็เผลอเข้ามาที่หอพักชายอยู่แล้วนี่ ที่นี่ใช่หอพักหญิงจริงๆใช่ไหมนะ ฉันคงจะตาฝาดไปละนะ รีเอน ใช่จริงๆด้วย คาซิออน แต่ว่า ไปเมื่อกี้เขาเรียกชื่อฉันนี่นะ เขาไม่เคยเรียกชื่อฉันเลยสักครั้งนี่ หรือว่าเขาจะมีเรื่องด่วนก็เลยมาหานะ ในหัวชมพูใช่ไหม มาถึงที่นี่มีธุระอะไรหรอ คือว่า อะไรเนี่ย ทำไมไม่พูดล่ะ หรือว่าเรื่องที่พูดมันจะยาก ดูจากที่เขาอึกอักแล้วท่าทางจะมีเรื่องอะไรจริงๆสินะ แต่ถึงยังไงเขาก็คือคาซิออนคนดังนะ ถ้าเกิดมีคนมาเห็นว่าเขาอยู่ที่นี่ จะต้องวุ่นวายแน่ๆ โอ้ยไม่รู้ด้วยเหรอ ให้เขาเข้ามาก่อนจะดีกว่า ฮะ รีเอน รีเอน ฉันเข้ามาในห้องของรีเอน นี่หัวชมพูมีเรื่องอะไรหรอ จู่ๆก็มาหาฉันถึงที่นี่ หรือว่ามีเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรอ เธอปล่อยมือฉันก่อนเถอะ หา โทษที นายไม่ชอบการ skinship ใช่ไหม ฉันรีบจนเผลอลืมตัวไปน่ะ <laughs> ก็ไม่ หา ก็ไม่ได้ไม่ชอบหรอก ทั้งเรื่อง skinship และเรื่องที่เรียกชื่อเธอด้วย ท่าทีแบบนี้ เพราะงั้น จากนี้ไป นี่หรือว่า เลิกเรียกฉันว่าในหัวชมพู แล้วก็เรียกชื่อฉันว่าคาริออนเถอะนะ หมอนี่ชอบฉันสินะเนี่ย คาซิออนในมุมมองของรีเอน แมวน้อยที่เลิกระแวงแล้ว เขาหลุดโปะออกมาจนน่าตกใจเลย แต่ว่า เราก็เพิ่งจะเจอกันได้ไม่นาน ไม่น่าจะมีโอกาสที่จะชอบกันได้เลยนี่ ตอนที่ฉันแกล้งเขา เขาก็ดูมีทีท่าว่าไม่ชอบไม่ใช่หรอกหรอ หรือว่า จริงๆ แล้วเขาอยากจะสนิทสนมกับฉันมากขึ้นอย่างนั้นหรอ <laughs> แต่จะยังไงก็เธอ มีหนุ่มหล่อหน้าตาใสซื่อมาชอบฉันแบบนี้ มีหรอ ฉันจะไม่เอาอะ แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของฉันที่ได้รับประสบการณ์แบบนี้หรอกนะ ถ้าคาซิออนคิดว่าฉันเกินเพื่อน ฉันก็ควรที่จะรักษาระยะห่างเอาไว้ เพราะฉันรู้ดีว่าถ้าฉันคาดหวัง ฉันก็จะเจ็บปวด <laughs> แต่ว่า รู้สึกดีจัง <laughs> ฮะ เสียงหัวเราะของริเอนที่หัวเราะกับคำพูดของฉัน อ๋อ อยากอัดเสียงไว้ฟังทุกวันเลย คาซิออน เรียกแล้ว ขนาดชื่อนายเต็มๆ ฉันก็ยังไม่กล้าเรียกเลย <laughs> มันไม่ชินนะคาออน อ๋อ แล้วถ้าทำแบบนี้ นายก็โอเคใช่ไหม เขาว่าง่ายขึ้นเยอะเลยอะ ทั้งที่ตอนแรกยังต่อต้านฉันขนาดนั้น เอ๋ ริเอนเธอร้องไห้เหรอ เปล่า เฮ้ย เชื่อเขาเลย เพราะเด็กพวกนั้นแกล้งเธอเหรอ ฉันไม่ได้ร้องไห้ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้ายังทำหน้าตาไม่น่ามองแบบนั้นอยู่ มันจะน่าเกลียดเอานะ น่าเกลียด เฮ้ยหน้าตาแบบนั้นทำยังไงก็ดูดีอยู่แล้วนี่นะ เดี๋ยวเรื่องนั้นฉันจะจัดการให้เอง ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องร้องไห้ ถึงเรื่องที่เขาเป็นห่วงฉันจะน่ารักดีก็เถอะ <laughs> แต่เรื่องนั้นฉันจัดการเองไปแล้วนะสิ ในขณะเดียวกันณห้องชมรม ฟลอยฉันมีเรื่องจะขอให้นายช่วยนะ รับสิ่งนี้ไปสิ นี่มันอุปกรณ์บันทึกเสียงที่เธอเคยใช้นี่ ของจริงอยู่ที่ห้องอาจารย์ อันนี้เป็นของที่ฉันก๊อปปี้ไว้นะ ถ้าเป็นของที่ก๊อปปี้อย่าบอกนะว่า หัวไวจริงๆเลยนะ ช่วยใช้เจ้านี่ปล่อยข่าวลือให้ฉันที <laughs> ริเอ็นฉลาดแล้วก็มีเหตุผลมากกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย ในโรงเรียนนี้มีการแอบแบ่งแยกชนชั้น ซึ่งมีนักเรียนจำนวนไม่น้อยเลย ที่ไม่พอใจกับสิ่งนั้น ทางคณะอาจารย์ก็รู้เรื่องนั้นแล้วทำให้การไล่เด็กคนนั้นออกก็ได้รับการอนุมัติในทันที แม้ว่าริเอ็นจะเป็นเด็กใหม่ แต่ก็เข้าใจสถานการณ์ในอะคาเดมี่ได้อย่างทะลุปรุโปร่งเลย แต่ว่าแค่นั้นมันยังไม่พอหรอก เธอฉลาดอยู่แล้ว เธอน่าจะรู้เรื่องนี้ดี พวกชนชั้นสูงกว่าคนแบบนั้นแหละริเอ็น หญิงสามัญชนแค่ตัวคนเดียว พวกเขาก็จะสามารถหายตัวไปได้แบบที่ไม่มีใครรู้เลย แต่ก็คงไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอก เพราะตอนนี้ริเอ็นน่ะ เป็นเป้าหมายที่คาซิออนหมกมุ่นไปแล้วล่ะ
นี่เธอรู้ข่าวหรือยัง
ที่มีแก๊งชนชั้นสูง3 คนไปรังแกเด็กสามัญชนคนนั้นน่ะ ตอนนี้เจ้าพวกนั้นโดนไล่ออกไปจริงๆแล้วนะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เฮ้ยแต่เอาจริงๆ ถึงจะโดนไล่ออกไปแล้วก็เถอะนะ แต่ก็ยังมีอาจารย์ที่รับสินบนจากพ่อแม่ของเจ้าพวกนั้นอยู่ไม่ใช่หรอกหรอ ฉันนึกว่าจะแค่โดนพักการเรียนเฉยๆซะอีก
แต่ฉันได้ยินมาว่าผู้อำนวยการให้ออกจากโรงเรียนเลยนะ ผู้อำนวยการเนี่ยนะ ปกติเขาไม่ค่อยยุ่งเรื่องของ Academy เลยนี่นะ
คงจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแหละ พวกนั้นฝ่าฝืนกฎของโรงเรียนนี่นะ เขาก็คงใช้โอกาสนี้เชือดไก่ให้ลิงดูก็ได้
แต่ว่านะ สิ่งที่น่าขนลุกกว่านั้น คืออะไรรู้ไหม ฉันได้ยินมาว่า ครอบครัวของ3 คนนั้น พังพินาศภายในชั่วข้ามคืนเลยล่ะ ระหว่างที่คนงานออกมาจากเหมือง ก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว ทำให้ทางเข้าเหมืองถล่ม ส่วนเรือการค้าก็เจอกับมรสุมที่ไม่รู้ที่มาที่ไป ทำให้เรือจมลงสู่ใต้มหาสมุทร แถมโรงเรียนกับโกดังก็เกิดไฟไหม้ สินค้าทั้งหมดถูกเผาวอดไปภายในไม่กี่นาทีล่ะ ความบังเอิญแบบนี้มันน่าพิศวงขนาดนั้นเลยเหรอ นี่มันหายนะชัดๆอะนอกจากจะถูกไล่ออกแล้ว ครอบครัวเขายังเจอกับความวิบัติอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย เจ้าพวกนั้นถูกมือปริศนาที่รักษาความยุติธรรมจัดการหรือเปล่านะ ถึงมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่ฉันไม่ต้องมานั่งกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่ตามมาก็เถอะ แต่มันดันมีข่าวลือแปลกๆที่ว่า ถ้าใครมาทำให้ฉันไม่พอใจ จะต้องพบกับหายนะเนี่ยนะสิ โอ้ย ปกติฉันก็ไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยากจะเข้ามาคุยกับฉันด้วยความสนอกสนใจแล้วด้วย ยังไงเธอก็มานั่งเล่นในนี้ตลอดอยู่แล้วนี่ ก็จริงอยู่ แต่ว่าก็นะ ปกติฉันก็ไม่ได้คุยอะไรกับเพื่อนในฉันอยู่แล้ว ชีวิตของฉันก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะหรอกนะ ไม่สิ มันมีหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไป รีเอน นี่ดอกไม้ ฉันเจอมันแล้วก็นึกถึงเธอนะ หมอนี่ล่ะ ฉันเคยบอกนายไปแล้วนะ จริงอยู่ที่ฉันรู้สึกขอบคุณที่นายนึกถึงฉันนะแต่นายเลิกเด็ดดอกไม้ที่อยู่ของมันดีๆมาให้ฉันดูสักทีเถอะ โอ้ เฮ้ยแต่ก็เด็ดมาแล้วนี่ ช่วยไม่ได้ฮะ เอาไปใส่ในแจกันก็ได้ ถ้ามันรดน้ำดีๆ ก็น่าจะอยู่ให้ได้ดูหลายวันอยู่อะ เข้าใจแล้ว ฉันจะไปเอาแจกันมาเดี๋ยวนี้ล่ะ แค่จะไปเอาแจกัน จะใช้ teleport ทำไมเนี่ย เฮ้ยเธอก็คงจะไม่รู้ว่าหมอนั่นมีมานาอยู่ล้นเหลือเลยล่ะ คงจะไปเอาของที่ใช้เงินซื้อได้ยากมาจากที่ไหนสักแห่งนั่นแหละ เฮ้ยก็อย่างที่เห็นเลยคาซิออนนะ ไม่สิคาออนเริ่มทำตัวน่ารักขึ้นมากจริงๆ ไม่ว่าฉันจะพูดอะไร หมอนั่นก็เอาแต่ยิ้ม แล้วก็เห็นด้วยไปหมด ฉันชอบอะไร เขาก็ทำให้อะจนตอนนี้ฉันมีผ้าห่ม5ผืนแบบคละสีแล้วเนี่ย ผ้าห่มนุ่มจัง ก่อนนะ เด็กผู้ชายวัยนี้ก็เป็นแบบนั้นแหละ คงจะหวั่นไหวกับเพื่อนเพศตรงข้าม ฉันก็ไม่อยากหักหน้าเขา ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเขาให้นานที่สุด จะเป็นไรไปล่ะ เนอะ ต่อให้ฉันไม่มีใคร ยังไงคาออนกับฟรอยก็ยอมเป็นเพื่อนกับฉันต่อไปอยู่ดี ใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ฉันหาดอกไม้ใหม่เธอไม่ได้หรอกนะ เธอยังจะนับฉันเป็นเพื่อนอยู่หรอกหรอ <laughs> แน่นอน รีแอน ฉันรู้จักเธอมานานกว่าฟรอยนะ ฉันสนิทกับเธอมามากกว่าไอ้หมอนั่นใช่ไหม ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่หรอกนะ พวกเราเจอกันวันเดียวกันเลยนี่นะ ใครสนิทกว่าใครแล้วมันสำคัญอะไรด้วยหรอกหรอ สำคัญสิ โอ้โห มีน้าถามเลย ดูสายตานั้นสิ บอกมา ฉันเป็นคนสำคัญของเธอลำดับที่เท่าไหร่อะ ถ้าฉันตอบคำถามนี้ด้วยท่าทีที่จริงจังไป มีหวังเป็นเรื่องแน่ ถามอะไรแบบนั้นน่ะถ้าจะให้นับ ตามเส้นผมก็คงจะเป็นเส้นที่40ที่อยู่แถวขมับ แต่ถ้าจะเป็นขนตา ก็น่าจะเป็น เส้นที่27ละมั้ง <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมหน้าแดงอะอะไรเนี่ย มันหมายความว่าไง อ้ายฉันล้อเล่นนะค่ะออน อ๋อ ล้อเล่นสินะ จริงจังขนาดนี้เลยเหรอ น่ารักชะมัดอะ มันจะจัดลำดับแบบนั้นได้ยังไงล่ะ พวกนายทั้งสองคนน่ะเป็นเพื่อนคนสำคัญของฉันนะ เพื่อนคนสำคัญ เพื่อน ไม่ใช่สิ คือว่า ฉันควรจะหยุดเขาอ๋ออย่าบอกนะ ว่านายคาดหวังมากกว่านั้นนะ อะไรนะเปล่า ฉันไม่ได้คิดที่จะหวังให้เราเป็นมากกว่าเพื่อน หรือว่าแต่งงานกับเธอในสักวันหนึ่งเลยนะ เจอกันไม่เท่าไหร่ คิดถึงขั้นแต่งงานไปแล้วหรอ คาออน คนที่ฉันสามารถพูดได้อย่างเต็มปาก ว่าเป็นเพื่อนของฉันใน Academy ก็มีแค่นายสองคนนะ รู้ไหม เพราะงั้นสำหรับฉันน่ะ ฉันโอเคกับตอนนี้มากเลยล่ะ หมายความว่า ถ้าริเอนมีเพื่อนเพิ่ม สถานะก็อาจจะเปลี่ยนไปใช่ไหม ฮะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ถ้าคาซิออนพูดแบบนั้น มันก็น่าจะเป็นอย่างที่เขาพูดก็ได้นะ แต่แค่พูด มันก็ง่ายนะสิ หอพักหญิงแห่ง Academy คาซิออนอาจจะไม่รู้ว่าฉันมีนิสัยผลักคนที่อยากเป็นเพื่อนออกไปจากชีวิต ถ้ามันสามารถเรียนรู้วิธีหาเพื่อนได้จากในหนังสือก็ดีสินะ เฮ้ยฮะ คือ กล่องอะค่ะ
เอ๊ะ คุณพระช่วย คุณคือริเอนเหรอ ฮะ น่ารักกว่าที่เคยได้ยินมาซะอีกนะเนี่ย
โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ